เจอเกตครั้งแรกนะครับก็ปฐมนิเทศ พนักงานใหม่
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี
สิ่งที่พี่อู๋เป็นหรือสิ่งที่พี่อู๋ทำเนี่ยจริงๆแล้วแบบไม่ได้เหมือนอะไรกับชีวิตที่เกดดำเนินอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกสนใจเพราะว่า
้ ก็ยังขอให้ฉันได้ทำแบบนี้
เราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็เลยทำให้เกดรู้สึกแบบประทับใจในตัวเขามากขึ้น
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
ตอนที่ไปสิงคโปร์ด้วยกันเนี่ย ก็จะถามแอร์โฮสเตสอยู่เสมอว่า
เธอคือความสุขของฉัน
ถึงไหนแล้วจุดนี้คือ
เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ตรงไหน ก็คืออยากจะ อยู่ บริเวณ ทะเลนะครับ
หากสุดท้า
ก็สักพักแอร์โฮสเตสก็บอกมาตอนนี้อยู่บนทะเลแล้วนะคะอะไรเงี้ย
ยเธอไม่ ไม่เป็นไร
เราก็รู้สึกแปลกๆแล้วแบบเขาจะต้องแบบคุยกับแอร์ตลอดถามอะไรแอร์ไม่รู้แบบถามตลอดจนเรารู้สึกว่าอะไรกันเนี่ยอะไรกันนะกันหนาอย่างเงี้ยเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะเตรียมทำอะไรอะค่ะพอสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบหยิบกล่องแหวนขึ้นมาแล้วเขาก็แบบเออแต่งงานกับเขานะคือตอนนั้นเกดก็อึ้งไปแป๊บนึงคือไม่คิดว่าเขาจะขอแบบเวลานี้
ใจ ฉัน
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
มองเธอ
นะครับคิดอย่างเดียวว่า
ฉันจะยืน
จะขอเกตแต่งงาน จะขอเกตแต่งงาน
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรก็ใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจ จะรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ก็ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
การรอคอยครั้งนี้นะครับก็ นานพอสมควรแต่วันนี้ก็ คุ้มกับการที่ได้รอนะครับ สำคัญที่สุดก็คือ ได้มีเกตก็ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะดูแลเกต ทนุถนอม แล้วก็ที่สำคัญที่สุด มากกว่าอย่างอื่นก็คือ จะรักเกต ทุกวัน ไม่มีวันไหนที่จะไม่รัก รักเกดครับ
พี่อู๋ก็ทำให้เกดได้เรียนรู้ว่า จริงๆแล้วการที่คนเราเนี่ยจะรักกับใครสักคนหนึ่งจะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปแสวงหาคนที่คิดเหมือนเราหรือว่าทำเหมือนเราทุกๆอย่างนะคะ อย่างเกดกับพี่อู๋เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในบางเรื่องนะแต่ว่าความแตกต่างของเราสองคนนี่แหละ ที่จะทำให้เราเติมเต็มซึ่งกันและกันเหมือนที่เป็นอยู่วันนี้ขอบคุณนะคะ เกดรักพี่อู๋นะ
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนาน กับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่ คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
เขารักคุณมาก
เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ